เรื่องของบุญมีกับกรรมบังเนี่ยบุญมีเนี่ย บุญมีกับกรรมบังเนี่ย <laughs> ชื่อมันช่างคล้องจริงไอ้เพื่อนฝูงคู่นี้ เพื่อนสองคนเนี่ย รักกันมาก เพื่อนคนหนึ่งชื่อบุญมี บุญมีเนี่ยโอ้โหเป็นผู้มีปัญญาแบบปิ๊งปังเลยคนนี้ ส่วนกรรมบังเนี่ยจะทึบๆทื่อๆแต่สองคนนี้เป็นเพื่อนซี้กัน เพราะฉะนั้นกรรมบังเนี่ยมีอะไรก็จะปรึกษาบุญมีเพราะว่าเชื่อในสติปัญญาของบุญมี มีอยู่วันหนึ่งกรรมบังก็มาเล่าให้บุญมีฟังว่า ฉันเบื่อจังเลย อึดอัดมากเลย ห้องที่ฉันอยู่เนี่ยมันเล็กนิดเดียว เงินก็มีแค่นี้ที่จะไปเช่าห้องอยู่ก็มีอยู่แค่นี้ แต่ไม่ชอบเลยอ่ะห้องมันเล็ก ทำไง เงินที่มีอยู่เนี่ย ถึงจะไปเช่าห้องได้ใหญ่กว่านี้นะ บุญมีพอได้ยินเพื่อนก็ เลยถามกลับไปว่า แล้วเงินมีเท่าไหร่ มีอยู่ห้าร้อยเนี่ย ห้าร้อยอ่ะ ในตอนนี้เช่าห้องแล้วใช่ไหมเช่าไปแล้วห้าร้อยแล้วเหลือเท่าไหร่ เหลือห้าร้อยเนี่ยกินทั้งเดือนเลย อืมเอางี้เอางี้ ไปซื้อ แพะ ตัวนึง กำบังก็ ซื้อแพะ <laughs> ตัวสองร้อยเลยนะ เออไปซื้อแพะมา เอาตัวผู้นะ ต้องตัวผู้ด้วย ซื้อมาทำไมอ่ะ เดี๋ยวเงินหมด บุญมีก็หันไปมองหน้าแบบจ้องตา โอเคโอเคโอเค ไอ้นั่นก็เดินไปซื้อแพะ อันซื้อมาแล้วทำไงก็เอาไปเลี้ยงดิเอาไปเลี้ยงฮะ เลี้ยงที่ไหนอยู่ห้องพัก เออก็เลี้ยงในห้องกันละ เอา เออเลี้ยงไปเถอะ พูดมากถามอยู่นั่นแหละ ไอ้นั่นก็เอาแพะเข้าไปเลี้ยง ตกกลางคืนไอ้แพะก็เดินไม่หยุด ทั้งฉี่ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวทั้งวิ่งมันจะออกไปข้างนอกอะนะไปจับมันขังไว้ในห้องสี่เหลี่ยม โอ้ยไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกัน รำคาญก็รำคาญเหม็นก็เหม็นห้องก็เล็กอยู่แล้วไอ้ที่ เที่ยวนี้ทำไมมันทำอย่างนี้เจ็บใจที่เป่งเลย นอนแค้นทั้งคืน ตื่นมาก็ลากแพะไปหาบุญมีแต่เช้าเลย ตาโหลเลยเมื่อคืนไม่ได้นอน ไปถึงก็ต่อว่าไม่หยุดเลย บุญมีก็นั่งฟังอยู่พัก พอเห็นเพื่อนพูดจนเหนื่อยแล้ว ด่าเสร็จแล้วบอกอืม แล้วจะเอาไงอ่ะ ก็ใช่แล้วจะเอายังไงเนี่ย เอางี้ ไปซื้อตัวเมียอีกตัว คำบังนั้นยุว่าสุดขีดเลย นี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย พูดจริงเคยพูดเล่นที่ไหน นี่จะแกล้งกันเปล่าเนี่ย ไม่แกล้ง เหลือตังค์เท่าไหร่อ่ะก็เหลือสามร้อยเนี่ย ซื้อไปแล้วสองร้อย ไปซื้อตัวเมียนะเที่ยวนี้ตัวเมีย ทำไมต้องตัวเออตัวเมียนั่นแหละ มันก็ไปไปตลาดเขาเชื่อเชื่อ เชื่อ เชื่อบุญมี ไปได้มาอีกตัวเหลือร้อยเดียวเลยทีนี้ซวยเลย ลากกลับมาพลุงพลัง สองตัวตกกลางคืนลากเข้าห้องอีก โอ้ยทีนี้ ตัวเดียวก็จะแย่แล้วทีนี้ตัวผู้ได้ตัวเมียเลยโอ้โหยุ่งกันใหญ่เลยในห้อง มันวุ่นวายมากทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเต็มหมด รำคาญสุดๆกว่าเดิมอีกทีนี้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนมันเดินย่ำเราเลย โอ้โหเช้ามานี่แค้นสุดๆลากไปทั้งคู่เลยด้วยความแค้นกระชากลากถูไปหาบุญมี แล้วทีนี้ว่าด่าแบบ แล้วก็สา สาธยายความทุกข์ให้ได้ให้ฟังเลยเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นมาบ้างบ้างเป็นชั่วโมงเลย จนเหนื่อย ถามจะเอาไงทีนี้ บุญมีบอกอืมเอางี้แล้วกัน โทษทีไว้ เอาไปขายเหรอฮะ เอาไปขายเหรอเหลือตัวละร้อยยังไม่รู้จะได้เปล่า เออขายไปแล้วกันงั้น อะไรวะ ที่หลังไม่ฟังแล้วเว้ยแกล้งกันหรือเปล่า โทษที ไปขายแล้วไป แล้วมันก็เดินหลบเข้าบ้านไปเลย ไอ้นั่นยืนอืม ก็ลากแพะกลับไปตลาดเอาไปนั่งขายอีก กว่าจะมีคนซื้อ ขายได้ตังค์มาตัวละร้อยซื้อมาตัวละสองร้อยขาดทุนเฉยๆเลยเหลือตัวละร้อยเอ้าขาดทุนไปสองร้อยเลย แค้นเพื่อนใจ อกุศลเลย อ๋อกลับบ้านวะไม่ไหวแล้วเพลีย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาสองคืนนะ พอเปิดห้องโอ้โหขี้แพะเต็มหมด ล้างห้องกว่าจะหมด พอล้างเสร็จก็เอนตัวลงนอนเลย เฮ้ย ห้องค่อยกว้างขึ้นหน่อยเว้ย เอาแพะไปขาย ค่อยหลับสบายนะเออ เพิ่งรู้สึกว่าห้องมันกว้างขึ้น แล้วก็นอนหลับอย่างมีความสุข <laughs> ไอ้กรรมบังเฮ้ย เจอบุญมีเล่นซะ ห้องกว้างเลย <laughs> เสียไปสองร้อยกว้างขึ้นเลย <laughs> เห็นยังการทำห้องให้กว้าง โดยใช้ปัญญา เพราะอะไรรู้ไหม ผมลองให้ท่านคิดดูให้เป็นธรรมะ แสดงว่ามันต้องมีสภาพธรรมอยู่ข้างใน เพราะจิตทุกคนมีโมหะ แต่เราไม่เห็นเลย ผมถามความรู้สึกวันแรกที่ท่านเรียนจบ แล้วท่านเข้าไปสมัครงาน สมมติว่าตอนนี้แล้วกันอ่ะ เขาบอกว่าปริญญาตรีจะได้หมื่นห้า เราเรียนมาก็มีแต่เสียเงินค่าเทอม จบปริญญานี้ครั้งแรกเนี่ยจะได้เงินเดือนแล้ว เจ้านายบอกหมื่นสี่เอาไหม ทดลองงานก่อน เอา เพราะเราจะได้เงินตั้งหมื่นสี่ เราไม่เคยได้เงินมาก่อน นี่คือเงินเดือนที่เราจะได้มาฟรีๆ เราทำงานไปได้เงินเดือนเดือนแรกดีใจมากหมื่นสี่ เดือนที่สองโดนได้มาอีกหมื่นสี่ เราก็เริ่มไปซื้อข้าวซื้อของ เดือนที่สามได้หมื่นสี่เพราะยังอยู่ในโปรเบชั่น พอถึงช่วงพ้นโปรนึกว่าจะได้หมื่นห้าเจ้านายบอก งานของคุณแค่นี้เอาไปหมื่นสี่ก็แล้วกันจะเอาไม่เอา เฮ้ยมันโกงฉันพันหนึ่งเว้ย เอาละมันโกงฉันพันหนึ่งละ แล้วถ้าเขาบอกว่า ตกลงเราจ้างได้แค่หมื่นสาม นี่มันโกงเรานะเนี่ย ถ้าไม่เอาคุณก็คงต้องออกไป มันออก กลับไปอยู่ที่ศูนย์ ไม่ได้ มันโกงเรา เพราะว่าทุกครั้งจิตจะไปเกาะ เกาะ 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 แล้วมันไม่ยอม reset ตัวเองกลับมาที่ศูนย์ มนุษย์จึงมีแต่ความโลภแล้วก็อยากได้เพิ่มขึ้นอยากได้เพิ่มขึ้นเพราะจิตไม่ยอม reset ตัวเองกลับมาที่ศูนย์ ถ้าจิต reset ตัวเองกลับมาที่ศูนย์เมื่อไหร่ ทุกบาททุกสตางค์จะกลายเป็นได้ฟรีทุกขณะ ตลอดการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ คนคนนั้นจึงมีความสุข